เจตจำนงของคุณครูอัสสัมชัญแผนกประถมนะคะตามที่ท่านสั่งการให้ตัดค่าวิชาชีพของครูโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมและมัธยม ตั้งแต่การจ่ายเงินเดือนงวดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป โดยไม่มีเหตุผลสมควรใดๆการกระทำดังกล่าวได้บั่นทอนขวัญและกำลังใจของครูทุกคนที่ได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจเพื่อความเจริญของโรงเรียนตลอดระยะเวลาการทำงานที่เฉลี่ยมาแล้วมากกว่า สิบ ปี ยิ่งกว่านั้นยังสร้างความเดือดร้อนแก่ครูทุกคนเนื่องจากภาระที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบอาทิ ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินอยู่ประจำวันค่าผ่อนบ้านค่าเล่าเรียนบุตรค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่เฒ่าตลอดจนค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นแต่ รายได้กลับลดลงครูทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนได้ลงชื่อเพื่อให้ท่านได้พิจารณาและดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนเพื่อเห็นแก่ความถูกต้องและหลักมนุษยธรรมขั้นพื้นฐานที่นายจ้างบุคคลธรรมดาควรมีต่อลูกจ้างที่มีสัญญาผูกพันกันต่อกัน ข้อหนึ่ง โรงเรียนอัสสัมชัญเป็นสถาบันการศึกษาที่คอยย้ำเตือนครูทุกคนมุ่งมั่นอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนเก่งคนดีมีคุณธรรมรับผิดชอบต่อสังคม อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนเก่งคนดีรับผิดชอบต่อสังคมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แต่การตัดค่าครองชีพครั้งนี้ เป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าผู้อำนวยการมิได้ยึดถือหลักจริยธรรมและคุณธรรมแล้วจะให้ครูไปสอนนักเรียนได้อย่างไร ข้อสอง กฎหมายเป็นจริยธรรมและคุณธรรมขั้นพื้นฐานสำคัญที่สุดสังคมมนุษย์ธรรมดาต้องยึดถือเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบสุขกฎหมายกำหนดว่า ค่าจ้างค่าสวัสดิการผลประโยชน์ใดๆที่นายจ้างให้กับลูกจ้างไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆไม่สามารถยกเลิกได้หากไม่ได้รับการยินยอมจากลูกจ้างให้กับลูกจ้างเองการตัดค่าครองชีพดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายซึ่งเป็นจริยธรรมและคุณธรรมขั้นพื้นฐานต่ำสุดที่บุคคลธรรมดาต้องพึงปฏิบัติต่อกันข้อสามโรงเรียนอัสสัมชัญเป็นโรงเรียนในเครือมูลนิธิ ซึ่งเป็นนักบวชครูทุกคนภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิและเชื่อมั่นเสมอว่าคณะภารดามิได้บริหารโรงเรียนเพื่อผลธุรกิจกำไรเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของครูส่วนใหญ่ที่หากินเดือนชนเดือนตลอดจนความถูกต้องของกฎหมายซึ่งถือว่าเป็นจริยธรรมและคุณธรรมขั้นพื้นฐานของสังคมคนธรรมดาทั่วไป ครูทุกคนฝากชีวิตไว้กับโรงเรียนที่บริหารโดยนักบวชที่น่าจะมีจริยธรรมและคุณธรรมสูงกว่าขั้นพื้นฐานที่คนธรรมดาปฏิบัติต่อกันและยังมีนายจ้างบุคคลธรรมดาในองค์กรธุรกิจมากมายที่ดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติต่อพนักงานของตนเองสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด จากหลักการและเหตุผลข้างต้น คณะครูโรงเรียนอัสสัมชัญทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำที่ไม่ถูกต้องครั้งนี้จึงนัดรวมตัวกันตอนเช้าที่โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมและตอนเที่ยงที่โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกมัธยมของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมศกนี้ แต่ท่านผู้อำนวยการกลับสั่งปิดโรงเรียนโดยพละการเพื่อหนีการเจรจาและทำให้กระทบต่อการเรียนการสอนของนักเรียนซึ่งเป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะความเป็นผู้นำที่บกพร่อง ดังนั้นทางคณะครูจึงขอให้มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการโดยเร่งด่วนดังต่อไปนี้ข้อหนึ่ง ดำเนินเปิดการเรียนการสอนตามปกติโดยเร็วที่สุด ข้อสองเปลี่ยนผู้อำนวยการโดยไม่มีเงื่อนไข ข้อสาม ยกเลิกความคิดและการกระทำที่จะดำเนินการควบรวมโรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถมและมัธยม ข้อสี่คืนวิชาชีพและค่าครองชีพตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันและยังคงให้ไว้ตลอดไป ข้อห้า ปรับฐานเงินเดือนของบุคลากรทุกคนตามประกาศที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของมูลนิธิ คณะครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินการแก้ไขความผิดพลาดครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเพื่อเยียวยารักษาความเดือดร้อนที่ครูประสบอยู่และการเรียนการสอนที่ต้องเลื่อนออกไปขอแสดงความนับถือคณะครูโรงเรียนอัสสัมชัญ
ส่งภราดาที่เคยดำรงตำแหน่งอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญมารักษาการแทน สาม ให้เปิดการเรียนการสอนตามปกติในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป สี่ ให้สอบสวนในเรื่องที่ภราดาดรอนันต์ปรีชาวุฒิสั่งปิดโรงเรียนโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร และคณะครูจะเข้ายื่นหนังสือ
เอ่อขอขอบคุณท่าน สื่อสารมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ได้มา ที่ได้มาร่วมทำข่าวโรงเรียนอัสสัมชัญในวันนี้นะครับ ก็เอ่อจะได้นำเอ่อข้อเท็จจริงนะครับนำสู่สาธารณชนโดยทั่วไปนะครับ เกิดวิกฤตคณะครูไม่ยอมรับในตัวท่าน ท่านเป็นผู้อำนวยการคนแรกที่ลงคณะครูประท้วงด้วยการแต่งชุดดำ ทั้งนี้เป็นเหตุมาจากความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในตัวท่าน ท่านได้ทำลายการพยายามซื้อเวลาไม่ขึ้นเงินเดือนครูโดยอ้างการติดตามประกาศของของมูลนิธิทั้งที่มีการขึ้นค่าเทอมอย่างสม่ำเสมอ ด้านนโยบาย ด้านการบริหารงานท่านได้บริหารงานโดยขาดความวางแผนที่รอบคอบรัดกุมและรับฟังความเห็นรอบด้าน การดำเนินการโครงการอัสสัมชัญพระรามสองโดยไม่ทำการศึกษาความเป็นได้ของความเป็นไปได้ของโครงการ โดยเฉพาะทางด้านการเงิน ทำให้ต้องใช้ทรัพยากรของโรงเรียนอัสสัมชัญในการลงทุนโครงการดังกล่าวเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ไม่ไม่
ครั้งนี้เป็นการชุมนุมโดยสงบไม่กระทบการเรียนการสอนของครูและนักเรียนและไม่มีการปิดล้อมหรือบุกรุกโรงเรียน ข้อสามการชุมนุมครั้งนี้เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญและอ่านข้อเรียกร้องของกลุ่มที่มีต่อผู้อำนวยการโรงเรียนและประธานมูลนิธิคณะภราดาศิษย์โรงเรียนแห่งประเทศไทยในฐานะผู้กำกับดูแลโรงเรียน ข้อสี่ การชุมนุมครั้งนี้เกิดขึ้นจากสาเหตุของการบริหารงานที่ผิดพลาดผิดกฎหมายและการไร้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรมนักบวชของผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญที่ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ทั้งครูคุณภาพนักเรียนการเงินและชื่อเสียงของโรงเรียนอัสสัมชัญ ข้อห้าที่ผ่านมาทางศิษย์เก่าได้มีความพยายามทำหนังสือสอบถามและขอเข้าพบ แต่ไม่เคยได้รับการตอบสนองรวมถึงการประกาศปิดโรงเรียนในวันนี้ ข้อหก การชุมนุมวันนี้เพื่อแสดงพลังว่าโรงเรียนอัสสัมชัญเป็นของนักเรียนคุณครูและศิษย์เก่าทุกคน ศิษย์เก่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางนโยบายการบริหารโรงเรียนในปัจจุบันและรู้สึกเจ็บปวดกับความตกต่ำของโรงเรียนที่พวกเรารักจึงเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะช่วยปกป้องไม่ให้โรงเรียนอัสสัมชัญต้องสูญเสียนักเรียนและครูดีๆอีกต่อไป ข้อเจ็ด สิ่งที่พวกเราอยากเห็นคือโรงเรียนอัสสัมชัญมีผู้บริหารที่ดีมีจริยธรรมมีระบบธรรมาภิบาลที่คอยกำกับดูแลไม่ให้ปัญหาเช่นนี้เกิดขึ้นอีกและมีทรัพยากรในการพัฒนานักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญเพื่อให้ที่นี้กลับมามั่นคงถาวรสืบไป อีกทั้งพวกเราไม่ได้ต้องการเข้าไปมีอำนาจในโรงเรียนแต่อย่างใดทั้งสิ้น ข้อแปด ข้อเรียกร้องของกลุ่มเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดมีดังนี้ หนึ่ง ให้ภารดาอานันต์ปรีชาวุฒิออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญโดยทันที เพื่อยุติวิกฤตความขัดแย้งไม่ให้นักเรียนและครูลาออกไปมากกว่านี้ ข้อสองให้แต่งตั้งภารดาที่เคยเป็นอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญมาก่อนมาเป็นอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญเพื่อกอบกู้ความยิ่งใหญ่ของอัสสัมชัญกลับคืนมา ข้อสามให้แก้ไขการเลือกกรรมการบริหารสถานศึกษาให้มีความเป็นธรรมาภิบาลสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารงานของอธิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อสี่ให้เอาเงินของโรงเรียนอัสสัมชัญที่ใช้ไปกับการสร้างโครงการพระรามสองคืนให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญเพราะเป็นคนละโรงเรียน ข้อเก้า พวกเราขอเป็นกำลังใจและชื่นชมคุณครูทุกท่าน ที่ออกมาเรียกร้องสิ่งที่ถูกต้องและขอบคุณรุ่นน้องที่นักเรียนอัสสัมชัญทุกคนที่มาร่วมชุมนุมเรียกร้องความถูกต้องให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญในวันนี้